ไอเน่าพลิกดิน สารปรับสภาพดินเข้มข้น ขนาด 500 ซีซี ผสมน้ำได้ 500 ลิตร ใช้ง่าย ใช้ดี เห็นผลจริง เปลี่ยนดินที่เน่า ดินที่เสีย รากเน่าโคนเน่า เชื้อราในดิน ใบเหี่ยว ใบเฉา ใบไหม้ เป็นก้านธูป ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ใช้ไอเน่าให้ร่วนซุย กำจัดเชื้อราในดิน เร่งสร้างราก ปรับค่า pH ให้สมดุลที่ 5.5 ถึง 6.5 เร่งการดูดซึม ดึงธาตุอาหารคืนจุลินทรีย์ให้ดิน เพื่อให้พืชกินได้แบบเต็มที่ ไอเน่าพลิกดิน สารปรับสภาพดินเข้มข้น ใช้ผสมคลุกปุ๋ย ราดโคน หรือผสมน้ำฉีดพ่นทางดินและทางใบ ละลายง่าย ซึมเร็ว ใช้ง่ายไม่ยุ่งยาก ไอเน่า 1 ขวดสามารถใช้ได้กับพื้นที่มากถึง 10-15 ไร่ ปกติราคา 359 บาท พิเศษเหลือเพียง 139 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน สั่งซื้อตอนนี้จัดไปเลย ซื้อ 6 ขวด ปกติ 2,154 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 777 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน รวยรวยรวย ทักแชทรับโปรโมชั่นด่วน จำกัดเพียง 100 ท่านเท่านั้น กดสั่งซื้อที่หน้าเพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ดินเสียดินแน่น นึกถึงไอเน่าพลิกดิน